สูบบุหรี่หมดไปสามมวนผู้ที่ผมต้องการสังสรรค์ก็เดินเข้ามาด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ขอโทษที่ช้าไปนิดผมลุกขึ้นยืนไม่เป็นไรครับผมต่างหากเป็นฝ่ายรบกวนคุณหมอ <laughs> เขาหัวเราะเบาๆอย่างสุภาพขณะทรุดตัวลงบนเก้าอี้หลังโต๊ะเขียนหนังสือเชิญนั่งตามสบายชอบดื่มอะไรครับผมส่ายหน้าเรียบร้อยมาแล้วขอบคุณครับความสงสัยของผมอาจทำให้คุณเสียเวลาก็ได้นะหมออรุณขึ้นต้นถ้ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องที่คุณอยากรู้ อย่าคิดอย่างนั้นครับเพราะทุกอย่างย่อมมีประโยชน์ทั้งนั้น กล่าวสี่ปีมาแล้วเขาเริ่มเรื่องตอนนั้นผมเพิ่งย้ายมาประจำโรงพยาบาลนี้ได้รู้จักกับหมอวิชิตบุษยเตมีเป็นศัลยแพทย์ที่นี่กับหมอผู้หญิงอีกคนหนึ่งชื่อหมอผกากมลสุนทรทำหน้าที่ตรวจวิเคราะห์โรคทุกชนิดกับคนไข้ ผมพยักหน้าช้าๆแล้วไงต่อครับหมอวิชิตเปิดคลินิกส่วนตัวอยู่สีลมจึงชวนคุณผกาไปทำด้วยกันหลังเลิกงานตอนเย็นซึ่งเธอก็ยินดีและเต็มใจผมไม่กล้างัดสมุดพกและดินสอออกมาจดบันทึกข้อความเพราะเกรงจะเสียมารยาทจึงต้องใช้วิธีจดจำชื่อต่างๆไว้ในสมองทั้งที่ไม่อยากทำอย่างนี้เลยให้ดิ้นตายสินะผมเป็นคนขี้ลืมขนาดหนักชนิดเดินเข้าร้านขายยาเพื่อซื้อแอสไพรินสักสิบเม็ดแต่ดันบอกคนขายให้หยิบถุงยางอนามัยซะนี่มันน่าตบปากสักฉาดไหมล่ะครับ หมออรุณเปิดลิ้นชักโต๊ะหยิบซองบุหรี่ซาเลมออกมาผมจึงจุดไลเตอร์ให้พร้อมปฏิเสธบุหรี่ยี่ห้อนี้เพราะผมสูบกรุงทองรสอเมริกันเป็นประจำ ขณะนั้นคุณผกาอายุสักยี่สิบห้าเห็นจะได้เขาเล่าต่อหลังพ่นควันขโมงเธอมีความรู้ดีไม่สวยนักหรอกแต่ไม่ขี้เหร่หวังว่าคุณเข้าใจครับ ต่อมาไม่นานนักมีเสียงลือว่าคนทั้งสองเกิดรักกันข่าวนี้ทำให้ผมไม่ค่อยสบายใจเพราะรู้อยู่เต็มอกว่าหมอวิชิตเป็นคนเจ้าชู้กุ้มกลิ่มชอบยุ่งเกี่ยวกับคนไข้สาวๆและนางพยาบาลสวยๆอยู่เสมอเขายังไม่มีเมียหรอครับคู่สนทนาของผมพยักหน้าใช่ครับและในที่สุดข่าวลือนั้นก็เป็นความจริงเมื่อคุณผกาแผงฤทธิ์เอากับหมอวิชิตเรื่องความเจ้าชู้ของเขาจนถึงกับตบตีกันคุณหมอรู้ได้ไงมีคนเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเก็บเอามาเล่าบางทีคุณยังไม่รู้ละมั้งโรงพยาบาลนี้เหมือนครอบครัวใหญ่ที่มีลูกหลานเยอะแยะใครพูดเรื่องอะไรออกมาครู่เดียวก็รู้กันทั่วผมทราบครับเพราะฉะนั้นจึงไม่มีความลับสำหรับที่นี่ คุณผกาอาละวาดหมอวิชิตที่ไหนครับในร้านอาหารทานทิพย์ใกล้เรือนจำลาดยาวทั้งสองคนไปกินที่นั่นทุกเย็นเป็นประจำหลังจากนั้นมีอะไรเกิดขึ้น เขาอัดควันบุหรี่เข้าปอดแรงๆก่อนตอบ หมอวิชิตลางานเดือนหนึ่งอ้างว่าขอพักผ่อนเพราะกลากกล้ำกับการผ่าตัดมานานโดยไปตากอากาศที่หัวหินเขามีบ้านส่วนตัวครับราคาตั้งสามแสนปลูกอยู่ริมทะเลยังมีเรือยอชต์ลำเล็กๆลำหนึ่งสำหรับเอาไว้เที่ยวเขาเป็นนักเดินเรือที่เชี่ยวชาญทีเดียว ผมจุดบุหรี่สูบมั่งนั่นหมายความว่าทั้งคู่หันหลังให้กัน หมออรุณผงกศีรษะไม่เพียงแต่เท่านั้นคุณผกาแต่งงานกับหมอในโรงพยาบาลโรคประสาทชื่อสุธีแล้วไงครับความสัมพันธ์ของคนสองคนยืนยาวอยู่ได้เพียงสองเดือนหย่ากันเหรอครับเขายักไหล่ไม่ใช่หมอสุธีตายอย่างปัจจุบันทันด่วนโรคอะไรครับ ตามใบชันสูตรศพระบุว่าหัวใจวายใครเป็นคนตรวจหมออรุณยกมือขึ้นดูเวลาแล้วตอบไม่สู้เต็มเสียงนักว่า คุณหมอพกาลงนามในใบนั้น ผมชะโงกหน้าเข้าไปไกลๆไม่มีการผ่าศพพิสูจน์เปล่าเพราะตำรวจไม่สงสัยว่าถูกฆาตกรรมครับแต่คุณหมอสงสัยระแวงใช่ไหมครับขอทราบเหตุผล หลังแต่งงานกันได้เดือนกว่าคุณพกาเริ่มติดต่อกับวิชิตหมายความว่าเธออาจจะฆ่าสามีเพื่ออยู่กินกับแฟนเก่าบางทีทำไมไม่หย่ากันแบบผู้เจริญแล้วหมอสุธีนิสัยขี้อายไม่อยากให้เรื่องอื้อฉาวข้อสำคัญคือเขารักเธอมากขี้หึงขนาดหนัก ผมเขี่ยเถ้าบุหรี่ลงกระโถนคุณหมอรู้เรื่องส่วนตัวคนอื่นดีจริงนะใช่สิครับเขายอมรับเพราะผมเคยรักเธอมาก่อนที่คนทั้งสองจะเริ่มต้นซะอีก สมมุติว่าคุณพกาทำอย่างนั้นจริงเธอจะฆ่าด้วยวิธีใดถมไปยังไงครับง่ายมากเช่นเพียงแต่ทำให้ภายในกระบอกฉีดมีฟองอากาศเหลือก่อนเดินยาจำพวกบำรุงกำลังเข้าเส้นเลือดแค่นี้ก็ตายแล้วตรวจไม่ได้ด้วย ผมจะพบคุณพกาได้ที่ไหนหมออรุณส่ายหน้าขณะพูดไม่มีใครเห็นเธอสี่ห้าวันแล้วเพียงแต่ผมได้รับจดหมายจากเธอฉบับหนึ่งว่าผู้อำนวยการโรงพยาบาลอนุญาตให้เธอลาพักสามอาทิตย์ทราบไหมครับเธอไปไหนผมไม่รู้หมอวิชิตรวยมากเหรอครับถึงกล้าซื้อเรือยอชต์ไว้ท่องทะเล เขาถอนใจเฮือกใหญ่ เรือนี่แหละที่หลายคนสงสัยเพราะฐานะเดิมของเขาไม่มั่งมีมาก่อนพวกเราก็ช่วยกันจับตาดูว่าคลินิกหมอวิชิตที่สีลมซึ่งมีคุณพกาเป็นผู้ตรวจโรคคิดค่ารักษาและค่าผ่าตัดแพงริ้วจริงไหม หมายความว่าเธอแนะคนไข้ผ่าตัดเล็กผ่าตัดน้อยทำเป็นผ่าตัดใหญ่เพื่อจะคิดเงินมากขึ้นเหรอครับน่าจะใช่แล้วทำไมไม่มีใครร้องเรื่องนี้ก็ยากจะพิสูจน์ถ้าทั้งสองคนไม่ยอมรับแล้วเหตุใดหมอจึงคิดว่าคุณพกาเป็นคนเดียวกับผู้ที่ผมประกาศในแจ้งความหนังสือพิมพ์ ขณะนั้นพยาบาลสาวลำยงคนที่สบตาผมในห้องผ่าตัดเดินเข้ามาในห้องพักนายแพทย์ที่เรากำลังนั่งคุยกันอยู่เราเลยเข้าไปล้างมือที่อ่างเคลือบข้างในหมออรุณไม่สนใจเธอเพราะตั้งหน้าแต่จะตอบคำถามของผมท่าเดียว ก็หลังจากสามีเธอตายประมาณเดือนหนึ่งทางโรงพยาบาลนี้ได้ส่งหมอวิชิตไปงานเกี่ยวกับการผ่าตัดแบบใหม่ที่ญี่ปุ่นและอีกหนึ่งอาทิตย์ต่อมาคุณพกาก็ขอลาไปเที่ยวฮาวายสิบวัน ผมสนใจมากขึ้นแล้วเธอไปที่นั่นจริงหรือเปล่าจริงครับหมอรู้ได้ไงก็ผมไปส่งเธอที่สนามบินรอจนเครื่องแพนแอมขึ้นนี่นาเมื่อไหร่ครับต้นเดือนเมษายนนี่เองเธอสวมแหวนอะไรแหวนเพชรเม็ดเดียวที่หมอสุธีซื้อให้ตอนมั่นกัน มีลักษณะแปลกประหลาดอะไรบ้างไหมเขาสั่นหัว ก็ไม่มีนี่ครับเรือนแหวนกว้างขนาดไหนหมออรุณนิ่งคิดอยู่ครู่ สักหนึ่งกระเบียดเห็นจะได้พูดถึงเรื่องนี้ทำให้ผมนึกอะไรได้อย่างคือเมื่อกลับจากฮาวายแล้วเธอสวมแหวนวงใหญ่กว่าเดิมแต่ผมไม่สนใจมากนักเพราะรู้อยู่นิสัยผู้หญิงชอบซื้อของแปลกๆประดับร่างกายทำด้วยอะไรครับ หัวสีแดงเข้มเข้าใจว่าตัวเรือนเป็นทองคำขาวแล้วยังไงอีกระยะนั้นดูเธอหงุดหงิดชอบกลจนผมต้องช่วยให้รื่นเริงด้วยการพาไปนั่งฟังเพลงทานอาหารที่ร้านทานทิพย์ที่เธอชอบแต่ก็ไม่ดีขึ้นคุณพกากับหมอวิชิตทะเลาะกันในร้านนี้ใช่ไหมครับใช่ใช่ที่นี่แหละต่อจากนั้นราวสองอาทิตย์วิชิตกลับจากญี่ปุ่นทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปในรูปเดิมคือยังไงครับเธอไปตรวจคนไข้ที่คลินิกของวิชิตหลังเวลาเลิกงานและตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาก็ปฏิเสธผมไม่ว่าจะนัดไปทานอาหารหรือดูหนังก็ตาม มีอะไรไหมครับเขาขบกรามแน่นก่อนตอบ แล้วทั้งคู่ก็ไปไหนมาไหนด้วยกันอย่างเปิดเผยและในวันสุดสัปดาห์ก็พากันไปค้างที่บ้านหัวหิน พยาบาลลำยงออกจากห้องพักโดยมีผ้าคาดปากและจมูกตามเดิมแสดงว่าต้องเข้าไปทำงานในห้องผ่าตัดอีกเธอชำเลืองมองผมด้วยหางตาขณะเดินผ่าน อย่าบอกคุณอีกสักอย่างหมออรุณกล่าวต่ออะไรครับวิชิตพูดกับเพื่อนหมอด้วยกันว่าอยากไปทำงานในโรงพยาบาลในสหรัฐอเมริกาเพราะที่นั่นเงินเดือนสูงกว่าเมืองไทยมากก็ไม่เห็นแปลกตรงไหนเมื่อหมอไทยหลายคนก็ทำงานที่นั่นครับแต่ก็ไม่สมควรเพราะขณะนี้เรากำลังขาดแคลนนายแพทย์และนางพยาบาลอีกมาก ผมยิ้มคุณหมอเกลียดเขาแล้วครับใช่ อุปนิสัยใจคอหมออรุณเท่าที่ผมค้นพบในระยะเวลาอันสั้นพอดูออกว่าเป็นคนฉลาดและอยู่ในฐานะแค่เพื่อนที่ดีของผู้หญิงเท่านั้นลวดลายบนเตียงนอนคงใช้ไม่ได้เอาเสียเลยหมอพกาจึงไม่สนใจ ไอ้เรื่องพันอย่างนี้จำเป็นเหลือเกินสำหรับผู้หญิงที่คล่ำเคร่งต่องานการทุกวันหากรวดเร็วยิ่งกว่านกกระจอกกินน้ำละก็สามวันเท่านั้นนารีจากไปเป็นของเขาอื่นทีเดียวเชียวจะเป็นไปได้ไหมนะว่าหมออรุณขอยืมมือผมเล่นงานหมอวิชิตเพื่อแก้แค้นที่ทำให้รักไม่สมหวังแต่คำพูดของเขาก็ดูมีความจริงอยู่มากเพราะฉะนั้นผมจำเป็นต้องสอบปากคำคนอื่นอีกเพื่อประกอบการพิจารณาว่าสิ่งใดจริงสิ่งใดเท็จจึงถามเขาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมีปฏิกิริยายังไงกับเรื่องนี้บ้างครับเขาเลิกคิ้วขึ้นเรื่องไหนครับความประพฤติของหมอวิชิตและหมอพกา เท่าที่ผมรู้ไม่มีเลยนะท่านชื่ออะไรครับนายแพทย์สวัสดิ์ขอผมพบได้ไหมครับเชิญตามสบายห้องทำงานท่านหมออรุณชี้ทางให้ผม ลงจากตึกนี้เลี้ยวซ้ายจะเห็นตึกหลังใหญ่กว่านี้เข้าไปในนั้นบอกพยาบาลคนไหนก็ได้ให้ช่วยพาไปพบขอบพระคุณครับ ห้องทำงานของผู้อำนวยการโรงพยาบาลไม่กว้างขวางเท่าไหร่นักแต่สะอาดสะอ้านจัดข้าวของเป็นระเบียบเรียบร้อยและดูงดงาม นายแพทย์สวัสดิ์รูปร่างสูงใหญ่สมชายชาตรีถอดแว่นตาอ่านหนังสือวางไว้บนโต๊ะเมื่อเห็นผมเดินเข้าไปในห้อง มีธุระอะไรครับผมยกมือไหว้ก่อนบอกผมมาจากกองปราบครับเชิญนั่งผมชื่อปิติโฉมยงครับยินดีที่ได้รู้จักหมอสวัสดิ์พูดอย่างสุภาพจะให้ผมช่วยอะไรได้บ้าง มีคนร้องเรียนว่าคลินิกส่วนตัวของแพทย์ที่นี่คิดค่ารักษาและผ่าตัดแพงเกินควร ผมโกหกด้วยความจริงเพื่อผลงานเขาขมวดคิ้ว อ้าวงั้นเหรอครับเมื่อไหร่กันผมไม่อยากให้เรื่องอื้อฉาวรู้ถึงหูพวกหนังสือพิมพ์ใครครับที่ทำอย่างนั้นกรุณาบอกผมหมอวิชิตเป็นคนยังไงครับผู้อำนวยการเอนหลังพิงพนักเก้าอี้ เลือดร้อนบ้าดีเดือดเท่านั้นเหรอครับ สองสามเดือนมานี้ผมได้รับรายงานว่าขณะทำการผ่าตัดอยู่เขาโมโหวิสัญญีแพทย์ขึ้นมาทิ้งคนไข้คาเตียงด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายที่สุดเคยมีไม่ใช่เหรอครับที่หมอผ่าตัดด่าหรือสบถขณะทำงานก็ปกตินี่ครับใช่เพราะพวกนี้เคร่งเครียดกับงานมากเกินไปแต่รายคุณวิชิตทำเกินกว่าเหตุเกินกว่าเหตุยังไงครับ เอามีดผ่าตัดเปื้อนเลือดตัดเสื้อคลุมวิสัญญีแพทย์ขาดกระจุยนะสิใครคือวิสัญญีแพทย์คนนั้นครับหมออรุณ ผมอึ้งไปชั่วครู่ท่านลงโทษหรือเปล่าครับเขาส่ายหน้า เห็นว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วเลยเรียกมาตักเตือนเพียงแค่นี้เขายังเคืองผมมากเลยไม่ทราบมาก่อนหรอครับว่าหมอวิชิตขูดรีดคนไข้จนร่ำรวย ก็มีคนมาร้องเรียนสองสามรายเหมือนกันทำนองไหนครับว่าผ่าตัดโดยไม่จำเป็นเช่นไตอักเสบเล็กน้อยควรแนะนำให้ไปรักษาโรงพยาบาลหรือมิฉะนั้นก็ล้างไตแล้วฉีดยาจำพวกปฏิชีวนะก็พอแต่นี่ไม่อย่างนั้นกลับผ่าตัดในคลินิกส่วนตัวเรียกเงินจากพ่อแม่เด็กเป็นหมื่นบาทแล้วท่านจัดการยังไงผู้อำนวยการสั่นหัวดิกผมพูดอะไรไม่ออกเพราะเขาเชี่ยวชาญทางศัลยกรรมมากและยังมีหมอพกาที่มีความสามารถทั้งวินิจฉัยโรคเป็นผู้ช่วยอีกทั้งคนท่านรู้จักหมอสุธีไหมครับรู้จักดีตายเพราะอะไรกันแน่ครับ มันก็น่าแปลกที่ทำไมเขาจึงไม่รู้ตัวว่าเป็นโรคหัวใจมาก่อนเลยแต่ก็นั่นแหละพวกหมอส่วนมากมักไม่ค่อยสนใจกับสุขภาพตัวเองยิ่งมาแต่งงานกับผู้หญิงซึ่งน่ากินอย่างคุณพกาเข้าไปด้วยก็ไปกันใหญ่หัวใจวายได้ง่ายๆเหมือนกัน <laughs> แน่ใจเหรอครับตายเพราะโรคนี้ก็เมียเขาเห็นกับตานี่นาเธอยังพยาบาลนวดหัวใจฉีดอะดรีนาลีนให้แต่ไม่ได้ผล มีอะไรยืนยันครับบันทึกของเธอไงเล่าผมขอดูหน่อยได้ไหมครับ นายแพทย์ใหญ่ลุกจากเก้าอี้พาผมไปยังห้องทำงานของหมอพกาที่อยู่ใกล้กันสภาพห้องนี้สะอาดเรียบร้อยสมกับเป็นที่ทำงานแพทย์หญิงตามผนังห้องไม่มีรูปถ่ายของเธอประดับอยู่เลยอยากรู้อยากเห็นว่าหน้าตาเป็นยังไงนะผู้ชายจึงรุมรักตั้งหลายคน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเปิดลิ้นชักตู้เอกสารค้นแฟ้มต่างๆอยู่ครู่หนึ่งก็หยิบกระดาษตาครุฑที่ใช้ในราชการออกมายื่นให้ผม รายละเอียดทั้งหมดปรากฏอยู่ในนี้ ผมรับมาอ่านดูสองสามบรรทัดก็รีบส่งคืน ภาษาหมอทั้งนั้นไม่รู้เรื่องครับ <laughs> งั้นผมอ่านให้ฟังนะครับ ความดันโลหิตสูงมากชีพจรเต้นไม่สม่ำเสมอกันทั้งหมดนี้เป็นอาการของโรคหัวใจผมพยักหน้าก่อนถามคุณสุธีแต่งงานกับคุณพกาเมื่อไหร่ครับ ยี่สิบห้าธันวาคมปีที่แล้ววันตรวจสุขภาพ น่าจะยี่สิบแปดธันวาคมปีเดียวกันตามนี้นะครับ ผมมองดูตัวอักษรในกระดาษแผ่นนั้นอีกครั้งแล้วยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์คืออะไรครับ นายแพทย์สวัสดิ์ขยับแว่นตาก่อนบอก อ๋อเป็นบันทึกการตรวจครั้งที่สองซึ่งปรากฏว่าความดันโลหิตยังไม่ลดลงทั้งที่คุณพกาให้การรักษาอย่างดีทำไมเป็นอย่างนั้นครับเขายักไหล่พร้อมเอียงคอเหมือนพระเอกหนังฝรั่ง หมอสุธีอายุสี่สิบเจ็ดส่วนพกายังไม่ถึงสามสิบยังกระฉับกระเฉงฟิตเปรียเธอคงบังคับให้เขาทำการบ้านตอนกลางคืนหนักมากไปละมั้งแต่บางทีรายงานฉบับนี้อาจเท็จก็ได้นะครับ ฮะไหนคุณว่ายังไงนะ ทำหลักฐานเท็จเตรียมไว้ก่อนฆาตกรรมครับ ผู้อำนวยการเลิกคิ้วมองหน้าผมลอดแว่น ฮะ บันทึกนี้เก็บในห้องนี้ตลอดเวลาใช่ไหมครับคงเป็นอย่างนั้นหมอสุธีจึงไม่มีโอกาสได้เห็นมันกระทั่งตาย นายแพทย์สวัสดิ์ครุ่นคิดอย่างหนักจนผมรู้สึกสงสารเพราะปัญหามันเกิดขึ้นในโรงพยาบาลมีอยู่ไม่น้อยที่ต้องปรับปรุงแก้ไขแล้วผมยังมาแย่ว่าสงสัยลูกน้องเขาเองฆ่าสามีของเธอซะอีก ราวๆหนึ่งอาทิตย์มาแล้วเขาบอกตอนราวๆสักสี่โมงเย็นเห็นจะได้คุณพกาไปหาผมในห้องทำงานบอกมีเรื่องสำคัญจะปรึกษาด้วยแต่ตอนนั้นผมกำลังจะไปพบท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขอยู่พอดีจึงไม่มีเวลารับฟังเลยขอผัดเป็นวันหลัง เธอไม่แย้มบ้างหรอครับเรื่องอะไรเธอบอกแต่เพียงว่าหมอวิชิตกับเธออาจถูกยึดใบอนุญาตประกอบโรคศิลป์ด้วยกันทั้งสองคนเพราะอะไรครับก็บอกแล้วไงผมไม่มีเวลาพอเลยสั่งให้เธอมาพบอีกครั้งในวันรุ่งขึ้น โง่จริงแฮะผมคิดเรื่องสำคัญอย่างนี้จะยอมเสียเวลาฟังเธอเล่าสักสิบนาทีก็ไม่ได้น่าจับตัวไปนั่งเรียนวิชาสืบสวนสักสามเดือนไหมล่ะหูตาจะได้สว่างกว่านี้ แล้ววันต่อมาคุณพกาบอกอะไรกับหมอครับ เขาถอนหายใจก่อนตอบ ตั้งแต่เย็นวันนั้นกระทั่งเดี๋ยวนี้ผมยังไม่ได้พบหน้าเธออีกเลยหมายความว่าครับเธอหยุดงานไปเฉยๆโดยไม่มีการลาตามระเบียบ นี่เป็นอีกประเด็นซึ่งขัดแย้งกับคำบอกเล่าของหมออรุณที่ว่าได้รับจดหมายจากเธอมีใจความว่าผู้อำนวยการโรงพยาบาลอนุญาตให้ลาพักผ่อนสามสัปดาห์ ท่านทำผิดพลาดอย่างไม่น่าให้อภัยผมซัดตรงๆเอ้าทำไมมาปรักปรำกันอย่างนี้เล่าถ้าคุณหมอสละเวลาฟังคำปรึกษาเธอเพียงนิดเดียวคุณพกาอาจจะไม่ก็ท่านรัฐมนตรีเรียกตัวด่วนนี่นะเขาเถียงทันควันใจผมอ้อยอิงอยู่เหรอเอาละครับเมื่อท่านคิดว่าผมพูดรุนแรงไปขออภัยนะครับกล่าวจบผมยกมือไหว้แล้วออกจากห้องนั้นปล่อยให้เขากัดกุ้มตามลำพังเพื่อมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกจะได้ไม่ทอดทิ้งลูกน้องอย่างที่เคยทำไปแล้ว ขณะนั่งแท็กซี่กลับที่พักสมองผมทำงานหนักจนอาการปวดหัวชักกำเริบขึ้นผมกำลังจะขึ้นเวทีต่อสู้กับคนบ้าเลือดแต่ฉลาดแกมโกงในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ผู้นั้นคือหมอวิชิตบุษยเตมี เขารักหมอพกามิใช่น้อยและยิ่งคลั่งหนักขึ้นเมื่อเธอไปแต่งงานกับชายอื่นเพื่อประชดประชันความเจ้าชู้ของเขาแต่แล้วก็ไอ้ความรักนี่อีกนั่นแหละที่ทำให้หมอพกาต้องจำสังหารผัวรักของเธอเองเพื่อกลับสู่อ้อมกอดชายคนแรกเช่นเดิมจะด้วยวิธีบีบบังคับของวิชิตหรือไม่ก็ตามทีแต่ผลของการกระทำในครั้งนี้ส่งหมอสุธีไปสู่ปรโลกอย่างแนบเนียนโดยไม่มีผู้ใดสงสัยซึ่งชี้ให้เห็นชัดเจนว่าเธอหลงไหลในรสพิศวาสที่วิชิตปนเปื้อจนห่างกันไม่ได้ต้องโกหกผู้บังคับบัญชาและเพื่อนฝูงว่าเดินทางไปเที่ยวฮาวายแต่แท้จริงนั้นเธอแวะลงโตเกียวเพื่อหาความสุขจากเขาขณะดูงานที่นั่น ต่อมาวิชิตคงรู้ว่าหมอพกากำลังเอาใจออกห่างโดยการเตรียมขยายความลับเรื่องรีดเงินจากคนไข้ด้วยการฉ้อฉลในคลินิกเขาจึงกักตัวเธอไว้ที่ไหนสักแห่งและมัดมือมัดเท้าจนกระดิกกระเดี้ยไม่ได้แล้วฉีดยาจำพวกโนวาเคนก่อนตัดนิ้วชี้เธอส่งให้ผู้การกองปราบเพื่อแก้แค้นเธอที่ทำตัวเป็นคนปากบอนและในขณะเดียวกันก็เป็นการฆ่าไก่สอนลิงกล่าวคืออวดศักดาว่าเขาสามารถเย้ยตำรวจเล่นได้ถึงเพียงนี้นับประสาอะไรกับผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างหมอพกาอย่าคิดหักหลังเขาอีกเป็นอันขาด เมื่อตัดนิ้วชี้ออกมาแล้วเขาคงจะชูมันขึ้นให้เจ้าของดูพร้อมทั้งพูดอย่างบ้าคลั่งว่า นี่คือผลของการคิดทรยศของเมียรักไม่ต้องกลัวว่าฉันจะโยนเศษเนื้อเปรี้ยนนี้ทิ้งแต่ฉันจะส่งให้ตำรวจเพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าหมอวิชิตยิ่งใหญ่แค่ไหนไอ้พวกเหลืองสยามหน้าโง่เหล่านั้นไม่มีปัญญาจับได้ไล่ทันหรอกนะ หมอพกาคงไม่สามารถร้องเรียกให้คนช่วยได้เพราะตกอยู่ในสภาพถูกมัดมือมัดปากอย่างแน่นหนา ความคิดของผมยังกระเจิดกระเจิงต่อไปยังไม่หยุดยั้ง หมอวิชิตคงออกจากที่กักขังไปหาซื้อกล่องและเชือกจากร้านขายของแห่งหนึ่งในกรุงเทพนำมาจัดการบรรจุนิ้วชี้ลงในกล่องนั้นส่งทางไปรษณีย์ถึงผู้บังคับการกองปราบปรามด้วยความมั่นใจว่าตำรวจไม่มีทางสืบสวนเรื่องนี้ได้สำเร็จเพราะคนในจังหวัดพระนครมากมายก่ายกองกว่าสามล้านคนจะไปจับมือใครดมได้ ครั้นวันรุ่งขึ้นเขาคงหัวเราะเยาะใส่หน้าคุณพกาก่อนจะพูด ฮ่าฮ่าฮ่าเห็นไหมไอ้เหลืองสยามโง่เง่าแค่ไหนไม่มีปัญญารู้หรอกนะใครเป็นเจ้าของนิ้วเพราะฉะนั้นวันนี้ฉันจะช่วยเขาอีกหน่อยด้วยการตัดนิ้วนางคุณส่งให้เป็นชิ้นที่สองหวังว่าคงไม่รังเกียจนะจ๊ะ ใช่แล้วมันต้องเป็นไปในรูปนี้รู้สึกว่าตัวเองยิ่งใหญ่กว่าเจมส์บอนด์ของเอียนเฟลมิงเป็นไหนๆเพราะผมไม่ต้องอาศัยเครื่องมือตุ๊กกระชึกประกอบการสืบสวนสักนิดเดียว จอดตรงไหนครับ เสียงถามของโชเฟอร์แท็กซี่ทำลายความเงียบผมมองผ่านหน้าต่างก็รู้ว่าถึงหัวลำโพง โรงแรมซ้ายมือ <laughs> ที่นี่กะลีเยอะใช่ก็อัวเป็นพ่อเรานี่หว่าโชเฟอร์เบนหัวรถเข้าข้างทางเหยียบเบรกพร้อมทั้งบอก วันหลังผมมาอุดหนุนตีตั๋วเด็กได้ไหมครับสบายเบลอ จ่ายค่าโดยสารแล้วผมก็เข้าโรงแรมขึ้นบันไดไปห้องพักที่อยู่ชั้นสองเอนหลังลงบนที่นอนอันอ่อนนุ่มเอามือก่ายหน้าผากคิดค้นหาวิธีหาตัวหมอพกาให้พบ พลันก็นึกขึ้นมาได้ว่าหมอวิชิตมีเรือยอชต์เล็กอยู่ลำหนึ่งที่เก็บไว้ที่บ้านพักหัวหินผมน่าจะไปตั้งต้นที่นั่นเพื่อจะได้อะไรเพิ่มเติมจึงพรวดพลาดลงจากเตียงยกหูโทรศัพท์ขึ้นบอกโอเปอเรเตอร์ต่อหมายเลขที่ต้องการครู่เดียวมีเสียงผู้หญิงดังมาตามสาย บ้านภักดีภูบาลค่ะนั่นยอดรักกำลังพูดใช่ไหมจ๊ะไอ้บ้าอย่ามาทะลึ่งนะผมหลับตาปีปากจัดจังไหมคุณแกเป็นใครจำเสียงเรียมไม่ได้เหรอเธอนิ่งไปครู่จึงพูดปิติใช่ไหม <laughs> มีใครมั่งเรียกคุณว่ายอดรักคนโทรมาจีบเยอะแยะไปเอ๊ะอย่างนั้นต้องยิงทิ้งให้หมดเอาเลยฆ่าตัวซะก่อนสิ ผมกลืนน้ำลายลงคอรีบเปลี่ยนเรื่องขับรถมารับผมหน่อยได้ไหมจะไปไหนหัวหินไปทำไมดัชนีนางเดี๋ยวนี้เหรอครับอีกครึ่งชั่วโมงเลิกกัน ผมวางหูโทรศัพท์กลับเข้าที่แล้วถอดเสื้อผ้าอาบน้ำร้อนและเย็นสลับกันให้ร่างกายกระชุ่มกระชวยก่อนแล้วเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวชุดใหม่ลงไปรอสุนทรีที่หน้าโรงแรม ราวๆห้านาทีหลังจากนั้นปอร์เช่สีบรอนซ์เงินพุ่งปราดมาจอดริมทางเท้าตรงหน้าผมพอดีคนขับเป็นหญิงสาวสวมเสื้อมองตะกูสีบานเย็นรวบผมไว้ข้างหลังแบบหางม้าผูกโบเหลืองอ๋อยตกแต่งใบหน้าด้วยเครื่องสำอางเล็กน้อยให้สวยเรียบแบบธรรมชาติ ผมเปิดประตูเข้าไปนั่งข้างๆกลิ่นน้ำหอมราคาแพงเคล้ากับไอเย็นจากเครื่องปรับอากาศตลบอบอวนทั่วทั้งรถ สวยจังครับเธอค้อนขณะเข้าเกียร์คนหรือรถทั้งสองอย่างฉันไม่ใช่คนบ้ายอเป็นงั้นไป สุนทรีเคลื่อนรถออกอย่างรวดเร็วได้ข่าวคืบหน้ายังไงมั่ง ผมเลยเล่าเรื่องการพบหมออรุณและผู้อำนวยการโรงพยาบาลโรคปอดให้ฟังโดยละเอียดเมื่อเล่าจบลงเธอถาม บ้านพักตากอากาศหมอวิชิตอยู่ตรงไหนผมไม่รู้แต่ชาวบ้านแถวนั้นคงบอกเราได้คุณคิดว่าเขาขังหมอพกาไว้ที่นั่นเหรอห้าสิบห้าสิบถ้าไปไม่พบก็ต้องตั้งต้นกันใหม่เธอพยักหน้าพรุ่งนี้ฉันส่งเงินหมื่นบาทไปให้หมออรุณทางธนาณัติอย่าเพิ่งส่งเลยเพราะอะไรเรายังไม่รู้ว่าหมอพกาใช่เจ้าของดัชนีนางไหมแต่ฉันแน่ใจทำไมคิดอย่างนั้นประสาทส่วนที่ห้ามันกระซิบบอก <laughs> ทำไมมันไม่บอกมั่งว่าผมรักคุณสุดหัวใจ สุนทรีชำเลืองด้วยหางตาอย่าเซ่ให้ปวดเฮดดีกว่าฉันเพลียฮาร์ดเต็มที ผมเอียงหน้าไปจูบแก้มเธอดื้อๆจนรถเอียงวูบวาบเฉียวเอาบังโคลนสำล้อเครื่องยังหวุดหวิดชนิดเส้นยาแดงผ่าแปดจริงนะสาบานให้ก็ได้แล้วคุณก็หนีฉันไปอย่างคราวที่แล้วอีกคราวนี้รับรองโบราณท่านห้ามไว้อย่าเชื่อรถไฟเรือเมยิเกตำรวจเป็นอันขาดรับรองปิติชมยงจะแต่งงานกับคุณทันทีเมื่อคดีนี้จบลงจริงเหรอรักผมแค่ไหนไม่รู้งั้นจูบทีบ้ารถเอียงวูบอีกครั้งเพราะผมไล่จูบจนสำเร็จ คนผีทะเลเธอเช็ดแก้มซ้ายปอยโดนด่าสะบ้างค่อยสบายใจขึ้นหน่อยผมเอนหลังใช้หัวพาดพนักพิงแล้วหลับตาอย่างสบายขณะปอเช่แล่นไปตามถนนเพชรเกษมด้วยความเร็วสูง ไว้ใจฉันเหรอสุนทรีถามผมปลือตาขึ้นเรื่องอะไรฉันขับรถเร็วนะเก่งกว่าผมตั้งพะเลอ <laughs> ฉันจะโอนรถคันนี้ให้คุณทันทีเมื่องานเสร็จพร้อมคนขับด้วยไหมถ้าคุณเต็มใจรับ ไอ้พูดแบบนี้มันยั่วกิเลสกันชัดๆผมคิดหากเป็นที่บ้านละก็จะปั้มจนเธอเปลี่ยนนามสกุลภักดีภูบาลมาเป็นโฉมยงกันเลยทีเดียว